ธีขยายช่องทางแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ของเรานะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาแชร์แบ่งปันในรูปแบบของ TikTok นะคะเดี๋ยวมาให้ทุกคนมาดูก่อนเนาะว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะ
อยู่ไกลนะคะ
ก็คือเวลาเข้ามาใน TikTok นะคะ พื้นที่มันจะมีรูปสัญลักษณ์คำว่า YouTube นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปใน YouTube แล้วก็จะไปเจอช่องทางของเอ่อ YouTube นะคะ ที่เราได้สร้างเอาไว้นะคะ เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามเรานอกจากช่อง TikTok แล้วนะคะ โอกาสเผื่อเขาอยากจะไปช่องทาง YouTube นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ก็คือช่องนี้ครูยุ้ยไม่มีนะ อ่ะ ขออนุญาตนิดนึง
มันอยู่ที่ว่า
อ่ะ อันนี้คือยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปทำนะคะ อันดับแรกก็คือเข้าไปที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะคะ แล้วเลื่อนมาอยู่ตรงคำว่า YouTube นะคะ แล้วเราก็เลือกนะคะ เอ่อ อีเมลที่เราต้องการลิงก์นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดออกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเดทนะคะ ตอนนี้กดเข้าไป ติ้ง ทีนี้ช่อง YouTube นะคะ ก็จะมาอยู่ในตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าของ TikTok ของเรานะคะ ถ้าใครยังไม่มีรีบไปทำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ผู้ติดตามของเราจะได้มารับฟังเราย้อนหลังหรือสิ่งที่เราลงในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เปิดโอกาสให้ได้เจอแฟนคลับทุกช่องทางนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ